หก สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Tsavorite ข้อแรกพลอย Tsavorite ถือเป็นพลอยที่ค้นพบในยุคใหม่ ถ้าเทียบกับพลอยชนิดอื่นหลายชนิด Tsavorite ถือเป็นพลอยที่เพิ่งถูกขุดค้นพบได้ไม่นานครับ ซึ่งค้นพบโดยนักธรณีวิทยาชาวอังกฤษชื่อว่าแคมเบลบริดจ์ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่ประเทศเคนยาครับ ข้อที่สอง Tsavorite เป็นพลอยที่มีค่าดัชนีหักเหของแสงที่สูง ค่าดัชนีหักเหของแสงหรือว่า refractive index ของ Tsavorite จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ซึ่งถือว่าสูงถ้าเทียบกับพลอยหลากหลายชนิด ทำให้พลอย Tsavorite มีความแวววาวและประกายที่สดใสมากกว่าเมื่อเทียบกับพลอยสีเขียวชนิดอื่นๆครับ อย่างเช่นในพลอยมรกต ค่าดัชนีหักเหของแสงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าเก้า ซึ่งน้อยกว่าพลอย Tsavorite ทำให้พลอย Tsavorite จะดูมีความแวววาวมากกว่าครับ ข้อที่สาม Tsavorite มีความหายากยิ่งกว่าเพชร แม้เพชรจะมีชื่อเสียงในเรื่องของความหายาก แต่พลอย Tsavorite ที่คุณภาพดีจะหายากกว่าเพชรมากๆครับ เพราะว่า Tsavorite สามารถพบเจอได้ในไม่กี่พื้นที่ ซึ่งที่หลักๆจะเป็นเคนยาและแทนซาเนีย รองลงมาจะเป็นมาดากัสการ์ครับ ข้อที่สี่ Tsavorite ถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ชอบพลอยสีเขียว Tsavorite ถือเป็นพลอยที่มีสีเขียวที่เข้มสด มีความทนทานสูงกว่า และมีเนื้อสะอาดกว่าถ้าเทียบกับมรกตครับ เพราะในมรกตก็มักจะมีมลทินในธรรมชาติในเนื้อพลอยอยู่มากครับ ข้อที่ห้า ขนาดของพลอยที่มีความจำกัดตามธรรมชาติแล้ว Tsavorite ขนาดใหญ่ถือว่าค่อนข้างหายาก โดย Tsavorite คุณภาพดีที่มีขนาดสองกะรัตขึ้นไป จะถือว่าหายากและมีค่ามากๆครับ เพราะในธรรมชาติส่วนใหญ่จะพบผลึกที่มีขนาดค่อนข้างเล็กครับ ข้อที่หก การเกิดในสภาพแวดล้อมพิเศษ Tsavorite จะเกิดขึ้นในธรรมชาติได้ จะต้องเกิดในสภาวะทางธรณีวิทยาที่พิเศษมาก ทั้งอุณหภูมิและความดันสูง ประกอบกับต้องมีธาตุวาเนเดียมและโครเมียมที่พอเหมาะ Tsavorite จึงจะสามารถฟอร์มตัวเกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งสภาวะทางธรณีวิทยาแบบนี้ ถือว่าหาได้ยากครับในธรรมชาติ นั่นทำให้มีการขุดเจอ Tsavorite ในพื้นที่จำกัดนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น หก สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Tsavorite หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชื่นชอบพลอย Tsavorite นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ